โอ้สวยใช้เล่นนะเนี่ยเหมือนติดสปอตไลท์ให้ผิวอะรองพื้นฝาแดง L'Oreal มันเป็นอะไรที่แบบตำนานอยู่แล้วปะเป็นรองพื้นที่มีเสียงลือเสียงเล่าอ้างว่าติดทนติดนานสุดๆ แต่นี่จะเป็นรุ่น Infallible twenty-four Hour Tint Serum ตอนเจ๊ไปดูที่เคาน์เตอร์นะ มันไม่มีสีที่พอดีกับเจ๊เลยว่ะ เจ๊ก็เลยเอา หนึ่งสอง Rosy Light ที่จะเป็นโทนแดงกับ สองสาม Light ซึ่งเป็นโทนเหลืองเอามาผสมกันแล้วก็ลองทำ wear test ให้ดูกัน แนะนำให้เขย่าก่อนใช้นะเถอะเพราะถ้าเกิดพูดมาว่า Tinted Serum นี่ก็คือต้องเขย่าก่อน เพราะบางทีมันจะมีการแยกตัวของชั้นรองพื้นได้ เนื้อก็จะมีความเหลวแบบนี้เลย โอ้สวยใช้เล่นนะเนี่ยเออ อะไรมันจะมือแม่นขนาดนั้นนะผสมปุ๊บได้เลยสีผิว ถ้าขึ้นชื่อว่าเป็นรองพื้นที่เป็นแบบ tint เซรั่มอะไรพวกนี้มันจะปกปิดน้อย แต่ผิวมีความชุ่มแล้วก็มีความเล่นแสงถ้าเกิดว่าใครชอบผิวแนว natural อันเนี้ยก็คือจะตอบโจทย์ แล้วถ้าเกิดว่ามีรอยอะไรที่อยากปกปิดอะต้องใช้ร่วมกับคอนซีลเลอร์นะทุกคนนะฉ่ำผิวแห้ง love สิ่งนี้สุดๆอะดูดิโหเล่นแสงอะไรขนาดนั้นนะ เนี่ยเหมือนติดสปอตไลท์ให้ผิวว่าเออสวยเธอว่าไม่ได้เลยจริงๆเจไม่ได้หยดเพิ่มเลยนะเจใช้ไอ้ที่หยดมาเมื่อกี้นี้เลยครั้งเดียวแค่สวยวะ อันเนี้ยคือผิวที่ได้จาก L'Oreal Tint Serum ฝาแดงฉ่ำมาก ผิว นั่งกินข้าวข้างถนน กับงานผิว L'Oreal โอเคอยู่ไหม
โอเคนะ
ดีนะ ตอนนี้สิบสองจุดสี่เจ็ดประมาณสักห้าชั่วโมงได้ละหลังจากที่ไปกินก๋วยเตี๋ยวไปกินโรตีนี่คือสิ่งที่ยังอยู่ถือว่าทำได้ดีมากเธอแต่การทดสอบนี้เป็นการทดสอบแอร์สลับร้านอาหารข้างทางร้อนๆข้างถนนแต่ไม่ถึงกับว่าไปทำกิจกรรมจนเหงื่อออกเยอะนะเออ L'Oreal เขาทำถึงว่าทำถึงว่าให้สิบสิบ